คนสุดท้ายเอาต่องจุงไปเลยหน3 3> ja ar> ึ่งสองสามเหม่เหม่อหมเหม่หนึ่งสองสามคนนี้ชนะเหรอครับได้ผู้โชคดีแล้วให้จุ่มหนึ่งจุ่ม เราคิดว่าเราจะได้ตัวไหนน่าจะได้ตัวตัวตัวนี้ครับคิดว่าจะได้ซีเกตเหรอน่าจะใช่ครับแต่ถ้าแกะออกมาแล้วไม่ได้ซีเกตที่ขอนะได้ครับได้ให้ให้ก่อนไม่ให้ก่อนใช่ครับแม่เราเลือกซีเกตนะไม่ไม่ได้ครับทายก่อนว่าจะได้ตัวไหนคิดว่าจะได้ตัวนี้นะสี่กิตัวผมแท็กซี่มาสี่กิเมตรครับขอติได้ไหมได้ครับโอเคถ้างั้นแกะเลยครับ กติเล่นเคยเคยถุงไหมเนี่ยไม่ครับไม่ไม่เลยเหรอเราชื่อน้องอะไรครับน้องโูโตครับอยู่ปอะไรครับเนี่ยปหนึ่งครับโรงเรียนอะไรครับวัดจตุทาราครับไหนลองจับจับดูดิคิดว่าจะได้ตัวที่เราได้ไหมกลัวไม่ใส่้สีอะไรได้สีอะไรโอ้ดฮันด้าใช่ตัวที่เราเลือกไว้ไหมเนี่ยใช่มั้งครับใช่เหรอ ไม่ใช่หรอถ้ากัาที่ขอคืนนะครับเอางี้ถ้าเราตอบได้ว่าพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ให่หรอพี่บอสพี่บอสอ่ะพี่ชื่ออะไรพี่บอสพี่บอสครับโอเคถ้างั้นน้องตอบถูกก็เอาไปเลยขอบคุณครับไมกันไม่กันเอาคุณหมีใหม่ขโมยใหม่ละกลับมาก่อนกลับมานกลับนี่กันลบ พี่ไปไหนแล้ววะอยูนี่ครับอยู่อยู่ฝากติดตามช่องบอสพี่วันด้วยครับ <Hey. S 1> hey.